นักกิจกรรมบำบัดของ Kids Plus หนึ่ง วันทำอะไรบ้าง วันนี้เป็นวันศุกร์ค่ะ วันธรรมดาเราก็จะเริ่มมีสอนตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไป ตารางวันธรรมดาของเราก็จะมีสอนอยู่ประมาณ หก เคส ซึ่งในวันนี้เราก็ดูตารางมาก่อนแล้วว่าวันนี้เราจะต้องมีสอนใครบ้าง พอเรามาถึงเราก็จะจัดของเตรียมสอนเด็กๆก่อน หรือว่าวันนี้เรามีเคสที่จะต้องประเมินพัฒนาการซ้ำ เราก็เลยจะต้องมาเตรียมแฟ้มข้อมูลเด็กแล้วก็แบบประเมินเอาไว้ก่อนค่ะ พอน้องมาเราก็รับน้องเข้ามาสอนตามปกติ หนึ่งเคสก็จะใช้เวลาฝึกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ส่วนในชั่วโมงที่ว่างเราก็จะแปลผลเด็กที่เราประเมินแล้วเพื่อนำผลไปไว้คุยกับผู้ปกครอง ว่าเด็กมีด้านไหนที่ควรจะต้องเสริมต่อบ้าง หรือว่าในบางเคสก็จะมีขอจดหมายสรุปพัฒนาการไปไว้พบคุณหมอ หรือว่าส่งให้คุณครู แล้วก็จะมีสรุปผลการกระตุ้นพัฒนาการ เราก็จะสรุปพัฒนาการให้ผู้ปกครอง ส่วนในช่วงเวลาที่เรามีสอนเราก็สอนตามปกติ พอหมดวันเราก็จะเช็คในเว็บเหมือนเดิมว่าวันพรุ่งนี้เราจะต้องมีสอนใครต่อบ้าง เราก็จะเตรียมกิจกรรมพวกคลับต่างๆไว้ล่วงหน้า เพราะว่าคลับพวกนี้เขาจะมีอุปกรณ์เยอะค่ะ และเฉพาะเจาะจงเลยว่าจะต้องใช้อะไรบ้าง เราก็ต้องเตรียมไว้ก่อน วันพรุ่งนี้จะได้สบาย ส่วนวันนี้ก็หมดหนึ่งวันของ Kids Plus แล้วก็กลับบ้านไปนอนเอาแรง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาสอนใหม่ค่ะ บ๊ายบาย